สวัสดีครับเพื่อนๆนำทุกท่านมาที่พาร์คเดอะแพงครับวันนี้เรามาลดความตึงเครียดจากแมตช์ศึกวันแดงเดือดกันก่อนดีกว่ามารับชมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับวันนี้มารับชมคู่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับดวลกับทางด้านนีมส์ครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศส เกมที่ 26 ในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ครับคู่นี้แข่งกันวันเสาร์นี้ครับเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับทางช่อง PPTV เว็บไซต์ออนไลน์ครับผมมาดู 11 ตัวจริงของฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผู้รักษาประตูเป็นอาฟงอาเรโอล่าครับกองหลังมีทิโลเคเลอร์ติโกซินวาเฟสเนลคิมเพมเบ้ครับกลางมีคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูมากุนยอสเลโดปาเรเดสครับกวนเบนาร์ดแล้วก็กลางรุกเป็นยูเลียนดักสเลอร์กองหน้าคู่เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้กับเอริกมักซิมชูโปโมติงนะครับ11ตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านนี้เป็นแผงกระยืน 3-4-1-2 ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างนีมส์ครับประตูเป็นพอลเบนาโดนี่ครับกองหลังมีโซฟิยานอาลาคุสอองโตนี่บิยองซงครับโลอิกรองเดครับเฟตูมาอูอัสซาเดนกลางมีซาดาทิอูครับจอแดนแฟรี่เตซี่ซาวิเนเย่อองตัวแดงโบบิชงแล้วก็หน้าคู่เป็นทางด้านปัปติสกิยมกับเดนิสบูอองกาแผงก็ยืนเป็น 4-4-2 ครับ ก็ฟอร์มผู้เยือนอย่างนีมส์ถือว่า 3 นัดล่าสุดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บชัยมาได้ถึง 2 นัดติดส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย 6 นัดหลังสุดชนะรวดมาเลยครับรวมถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ สถิติที่เคยพบกันครับปารีสแซงต์แชร์กแมง 2 เกมกับนีมส์เนี่ยชนะมาทั้ง 2 เกมเลยนะครับโดยล่าสุดเนี่ยบุกไปถล่มที่บ้านของนีมส์เมื่อช่วงวันที่ 1 กันยายนมา ปี 2018 นะครับ 4-2 ครับแล้วก็สรุปตารางคะแนนตอนนี้เจ้าบ้านครับ 24 เกมนะครับ ก็มี 65 คะแนนส่วน นีมส์เนี่ยเป็นแมตช์ที่ 16 ของพวกเขานะครับ 25 เกมมี 36 แต้มครับ วันนี้ต้องจับตามองเอ็มบัปเป้ด้วยเพราะว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยังจะไม่ได้เอดิสันคาวานี่กับเนย์มาร์ที่ยังมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับเกมเริ่มแล้วครับเจ้าบ้าน เขี่ยเริ่มก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับปาเรเดสให้ กับควรเบนาร์ดครับมาพักที่ปาเรเดสใหม่ที่ดักเซอร์บังไว้แล้วก็โยกมาไทยทางซ้ายครับที่เบนาร์ด ควรเบนาร์ดดึงจังหวะรอแล้วก็ทำบอลลั่นไปเสียให้กับซาดาทิว ก็จะไปข้างหน้าไม่ได้ติดทางด้านควรเบนาร์ดนะครับ ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมารับชมลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับ เราก็จะพยายามจัดทำเพราะว่าเราอ่านคอมเมนต์มาก็แฟนๆปารีสแซงต์แชร์กแมงก็มีไม่น้อยเลยนะครับที่ติดตาม channel ของเราอยู่ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับมาคุณยอใส่มาชูโปไปจริงๆก็โอ้ ติดด้านโลอีกลองเดอยู่แล้วมงเสร็จมาได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ายครับโอ้โห ก็ยังเหนียวแน่นอยู่ครับจอร์แดนแฟรี่เคลียร์เอาชัวร์ครับเป็นเสียทุ่มไปก่อนครับ เอาครับจังหวะนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงลุยต่อ ผ่านมา7 นาทีนะครับเจ้าบ้านต้องการประตูขึ้นนำให้เร็วที่สุดนะครับยูเดียนนักเซอร์ เปลี่ยนมาตรงกลางที่ปาเรเดสจับซ้ายพลาดเลยครับเสียกับแฟรี่จังหวะสวนกลับ ของนีมเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับโบบิชงช่องนี้มาซาวินดิเย่ชิงกับโบบิชงมาต่อครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้โห7-1-2กันยาวๆแล้วก็ไปติดครับยังเหนียวแน่นครับแนวรับของปารีสเอ็มบัปเป้ ย้อนขึ้นมาครับ เลโดปาเรเดสแปมาใหม่ครับชูโปมาติงทางขวามีขยับแล้วดู speed นี้ของเอ็นกุนกูก็โอ้โหยังวิ่งมาตัดหน้าได้โบบิชงล้มลงไปหรือเปล่าก็ยังไม่ยอมกันอยู่ครับแต่ว่า ปารีสยังได้ครอบครองอยู่คืนกันมามาควินยอสดักเซอร์มาจากนี้ปาเรเดสกดด้วยขวาก็โอ้โห แบร์นาโดนี่ไม่พลาดนะครับรับไม่กระชอกเลย วงตั้งสวยครับที่ปาติส กิยมข้ามมาครับทางซ้ายโบบิชงเพิ่งไปรับมาวันนี้หนุนขึ้นมาเติมแล้วนะครับ โบบิชงเปิดมาติดเข้าทางแล้วก็ยิงด้วยซ้ายฉลับแล้วก็มงสวนไปอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โห อาฟงเรโอล่า รับไม่พลาดครับ เปิดยาวขึ้นมาชัวโปปติงมงตั้งครับให้กับมาคุนยอสมาคุนยอสช่องที่ดักสเลอร์ไม่ทันนะครับ เกมไล่กันเร็วสนุกแล้วนะครับ แบร์นาโดนี่ครับเปิดยาวด้วยซ้ายแม่นด้วยครับ ซาดาทิวมาต่อครับปาติสกิยมมาชิงกับโบบิชงทางขวาขวามีช่องอยู่ครับได้เติมมาแล้วครับซาดาให้มาแล้วก็ยิงฉลับโอ้โห โดนดิโคซินวานี่แฟนๆปารีสมีใจหายเลยครับ โอ้ยิงกดเรียดมานี่ ดูครับติดดิโคซินวาครับโอ้โหตั้งใจกดเสาแรกครับ เกือบจะได้ประตูด้วยครับลูกยิงลูกนี้ ก็เป็นเตะมุมของนิมส์ ครับสัญญาณเปิดมาที่ตรงกลางประตูก็มงสกัดออกมาได้ครับยูเลียนดักสเลอร์ยังเสียกับมาวูซ่ายอตัวที่ บวงก้าพลิกกันมากิโยมให้กับบวงก้าได้จริงก็โอ้โห รับได้เฉยเลยครับอาเรโอล่าโอ้ แม่พุ่งรับได้ดื้อๆเลยครับถือว่ามาปิดมุมได้ดีเลยครับ อาฟงอาเรโอล่า เป็นบอลของปารีสขึ้นมาบ้างตรงกลางยังเชื่อมกันไม่ติดแล้วดูต่อตรงนี้ครับ กิโยมให้มาสายปั่นโค้งแบบนี้ก็โอ้โห ยังไม่ข้ามตัวของอาฟงอาเรโอล่านะครับโอ้กะว่าจะยิง ให้บอลมันย้อยๆนะครับ ทางด้านเดนิสบวงก้าศูนย์หน้าของนิมส์ครับ ปั่นด้วยซ้ายเมื่อสักครู่แต่ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ จากวันนี้เองก็กูชิงกลับมาชูโปรโมติงยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับรวมทั้งเอ็มบัปเป้ด้วยยังลุยต่อบอบิชงผู้ประยันของนิมส์ฝั่งซ้ายมีขยับครับบวงก้าให้กับบอบิชงสปีดมาเจอดาบนี้ของมาควินยอสมีไม่ยอมนะครับ เลือกที่จะวิ่งมาเคลียร์ด้วยขวาแรงๆไปเลยครับบอบิชง ตุ้มย้อนกลับมาใหม่ครับ มาวัวซ่าเอาตรงกลางมาที่ซาวินิเย่ช่องเดอะเฟรี่มาพื้นที่เปิดโอ้โหซ้าย ก็ได้จบอีกแล้วครับจากเดนิสบวงก้าครับก็ โอกาสมากมายครับบวงก้าวันนี้โยนทิ้งโยนขว้างหมดเลยนะครับ เพื่อนๆพยายามป้อนเต็มที่มาใหม่ครับที่บวงก้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้จบด้วยซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เป็นตรงกลางสอดขึ้นมายิงนะครับ แล้วก็ปารีสแม้จะโดนบุกแต่ว่าพวกเขาก็ยังเล่นตามแท็กติกนะครับพยายาม กลับมาครองบอลให้ได้แล้วก็คุมสถานการณ์ไว้ก่อนครับ ให้คู่แข่งบุกให้เต็มที่ครับแล้วก็ พอใช้พลังงานไปมากพวกเขาก็จะกลับคืนบ้างจังหวะนี้ขึ้นมาครับทางซ้ายฮวนเบนาร์ด เอาเบนาร์ดเลือกมาตรงนี้ช่องเปิดแล้วปาเรเดสกดด้วยซ้ายก็โอ้โห แม่บียองซง หมุนรู้ครับพอง้างรีบสไลด์ขวางไว้เลยนะครับแล้วก็บล็อกได้ด้วยครับช็อตสำคัญครับ โอ้วงตัวนี้วียองซงครับแนวรับของนิมส์ ครับเป็นเต็มมุมของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับสู้กันสนุกเลยนะครับ39นาทีผ่านไปครับสกอร์ 0-0 ที่พาร์คเดอะแพงส์เปิดมาครับโค้งออกข้างนอกมองมาได้ครับโบบิชง เราตามมาเก็บได้ทิโลเคเลอร์ให้กับมาที่ดักเซอร์ดักเซอร์ขึ้นมามาคินยอสดักเซอร์มาคินยอสดักเลอร์มาคินยอสดักเลอร์อีกครั้งโอ้จะเล่นกัน2คนหรือเปล่ามาใหม่ครับเอ็นกุนกู เอ็นกุนกู เลือกที่ดักเซอร์มันหาช่องเปิดไปได้จ้องย้อนมาตรงกลางแล้วปาเรเดสไปมาเอ็มบัปเป้พลิกหนีมาได้แล้วก็ยิงด้วยขวา เบาไปครับเอ็มบัปเป้ โอ้โห เพิ่งมีการจบสกอร์ครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ บอลมาทางขวาบ้าง ซาด้าทิวก็ให้มา กิยม บัปติสเจอคิมเพมเบ้ชนไว้แต่ก็ยังแย่งคือไปเปิดชั้นแรกเป้า แม่ยามจะยานอากาศครับเดนิสบวงก้าบอลมันมาไม่ถึงเท้านะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับผม สกอร์ที่พาร์คเดอะแพงส์ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับแฟนๆปารีสคิดว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ ยากลำบากสำหรับพวกเขาหรือไม่ครับหรือว่า นีมจะทำผลงานได้ดีหรือ จะเหมือนสกอร์อย่างในเกม FIFA 19 ที่เราทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแอดมินเป็นกลางครับภาคอย่างเดียวไม่ได้มีการปรับแต่งค่า AI ทั้ง PES 2019 แล้วก็ FIFA 19 แต่อย่างไรนะครับแฟนๆท่านใดยังไม่คิดวิเคราะห์แยกแยะตามเราก็ขอความกรุณานิดนึงนะครับใช้ใจด้วยนะครับผมนี่ครับมาดูช็อตนี้ครับฝั่งของนีมส์มีโอกาสที่จะ ลุ้นได้ประตูที่ใกล้เคียงมากๆครับจากลูกยิงของมูงกาไปฉลบมาแล้วก็ จังหวะจบสกอร์ด้วยซ้ายครับของเรโดปาเรเดสจบครึ่งแรกครับที่พาร์คเดอะแพงส์ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเสมอกับนีมอยู่0-0เดี๋ยวมารับชมกันต่อครับอีก45นาทีครับอย่าลืมรับชมคู่นี้นะครับค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับผมเวลา 5 ทุ่มนะครับ ถ้าช่องทางรับชมก็น่าจะเป็นทาง PPTV ออนไลน์นะครับเป็นเว็บไซต์นะครับหรือช่อง beIN Sports 4ครับหมายเลข679นะครับผม มีเปลี่ยนตัวของฝั่งปารีสมาด้วยครับเมื่อสู้ได้เป็นเดียบี้ครับลงมาแทนจะต้องดูว่ามาแทนใครนะครับ กองหน้าชูโปมติงพักได้ครับเอ็มบัปเป้ เอาตัวเอียวบางก่อนแล้วดักเซอร์ให้ทุกช่องเอ็มบัปเป้ใช้ความเร็วปั๊มบอลแย่งมาได้ยังได้อยู่กับปารีสแล้วดักเซอร์ เจอสอนสองต้องกลับมาใหม่แล้วเบนาร์ดชิงกลับมาอีกครั้งนึงครับดักเซอร์อยู่ทางซ้ายดักเซอร์เปิดเข้ามาโอ้โหเอ็มบัปเป้ไม่ได้โขกครับโขกยากครับไม่เอาดีเบียงชงครับใช้รูปร่างที่ได้เปรียบ โมสัตออกไปก่อน นาทีที่51ครับเป็นเตะมุมของปารีสแซงต์แชร์กแมงเริ่มครึ่งหลังมาครับ จูเดียนลักเซอร์ตั้งไว้นะครับผีกัดนี้ต้องมองไปที่ชูโปมติงหรือเปล่าตัดสินใจเล่นสั้นแล้วเบนาร์ดมีเวลาหาพื้นที่ในกรอบโอ้ไม่มั่นใจคืนย้อนมา แล้วก็เปิดไม่ได้ครับต้องวนมาใหม่ครับถึงคิมเพมเบ้ครับเข้ากลางดีโกซินวาหนุนสูงครับชูโปมติงเอาไปเสียบอลจาก โอ้โหไม่น่าจะเสียครับแล้วจังหวะนี้จะโดนย้อนสวนเร็วมาครับเติมซ้ายโอ้โหดู speed มาเต็มที่ครับ มาวูซ่าครอสย้อนมาแล้วก็ ดิโกซินวาครับ มาสกัดไว้ได้ มีเปลี่ยนตัวของฝั่งนีมส์บ้างนะครับ ทางด้านเรโนริฟาครับ ลงมาแทนทางด้านอองตัวแดงโบบิชงนะครับ ริฟา เสริมในลูกฝั่งซ้ายขึ้นไปครับซาด้าให้กับแฟรี่แล้วติดคิมเพเบ้ต่อทุกช่องมาไม่ถึง บวงก้าครับ คิมเพเป้เจอบีบ2จีโยมบัพติสไปบีบไม่คิมเพเป้เกือบเอาตัวไม่รอดเอาแล้วจับจังหวะแรกไม่ดีครับแก้ไขได้ครับกวนเบนัดเอ็มบัปเป้บังไว้ครับรอ เบนัดได้เติมบ้างปาเรเดสครับดักเซอร์ถึงชูโปมาติงแล้วครับ เอามาทางขวาเดียบี้ย้อนมันก็ไม่แม่นเลยครับแล้วก็เสียนีมส์มาต่อซ้ายครับริฟาให้ยาวมากลุ่มโซนได้ดีครับดิโกซินวา ยังเข้าใจกันกับทางด้านคิมเพมเบ้อยู่นะครับ ครับเจอบีบสูงก็ขึ้นยากครับ ราบิโอนดักเซอร์ปาเดเดส เอบาเป้พามาเองครับเลือกชูโปมาติงแล้วช่องมาซ้ายเบนาร์ดสปีดมากโอ้โห เลือกชัวร์ครับ อาราคุส มีเปลี่ยนครับฝั่งปารีสครับ เปลี่ยนอังเคลดิมาเรียลงมาแทนควรเบนาร์ดครับนาทีที่65ฟอร์มที่กลับไปเยือนถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดถือว่ามีส่วนสำคัญในการได้ประตูของฝั่งปารีสด้วยนะครับดิมาเรียก็มาดูต่อจังหวะนี้ครับวงก้า สวนกลับบ้างครับฝั่งของนิมส์ แฟรี่ ไปช้ายังแจไขออกมาได้ในพื้นที่แคบๆครับออกมาทางขวาบ้างซาดาทิวรอเพื่อนเติมแล้วมาเลยครับอาราคูสกดซุปเปอร์บาเสาแรกโอ้โหมีทิโลเคเลอร์ซ้อนอยู่ โอ้โหคิมเพมเบ้นี่ต้องไล่มาประกบสเวียนอาราคูสนะครับเดี๋ยวนี้ที่มาสกัดไว้ได้นะครับ เป็นเต็มมุมของนิมส์ คนเปิดที่ขาประจำครับเตชี่ซอวินิเย่ นาทีที่69เลยครับ จะลุ้นขึ้นนำก่อนจากลูกเตะมุมได้ไหมเปิดเข้ามาแล้วก็โคกออกมาได้ชูโปปติงตามมาเก็บแถว2ซาดาทิวซาดาปั่นด้วยซ้ายก็โอ้โหเรียบร้อยครับ1-0สวยงามครับ โอ้โห โอ้สุดยอดครับช็อตนี้ของซาดาทิวครับ แต่อยู่ทางฝั่งขวาแล้วล็อกเข้ามานอกกรอบเขตโทษปั่นด้วยซ้ายครับผ่านมือของ อาฟงอาริล่าเข้าไปสุดสวยครับเราดูยิงช็อตนี้ครับ ไม่มีใครประกบให้เวลาให้พื้นที่มากครับแล้วก็ล็อกซ้ายปัดโอ้โหข้ามมาเลยครับโดนบังด้วยครับ อาฟงเรล่าไม่คิดว่าจะโดนแบบนี้ดูช็อตยิงโอ้โหสวยงามนะครับปั่น โค้งไม่สูงมากแต่มันดีมือของอาริล่าครับ 1-0 ครับผู้ไปเยือนอย่างนีมส์ โอ้เป็นเกมที่ปารีสก็เจาะนีมส์ลำบากแล้วก็มาโดนขึ้นนำก่อนนาทีที่71ครับ จากซาดาทิอูครับ เอาเลยเลยครับตอนนี้เจ้าบ้าน ยังเหลือเวลาสำหรับพวกเขา19นาทีครับไม่รวมทดบาดเจ็บครับ เร่งเครื่องเอาบุกเลยครับเอ็มบัปเป้ไหลมาดักเซอร์ชิงกับเอ็มบัปเป้แล้วซ้ายดีมาเรียเปิดพุ่งเข้ามาได้โค้งตีเสมอได้โอ้โห ชูปโมติงเอาครับกลับมาได้นาทีที่74ครับ โอ้โหจาก ลูกครอสเข้าไปไปจูบกันครับนิดนึงดิมาเรียบอกพอแล้วพอแล้วขอไปสาวเล่นครับจะเปิดของดิมาเรียครับ โอ้เปิดเข้ามาแล้วโค้งเน่งๆแล้วชูโปโมติงครับตีเสมอได้เร็วมากครับ เคลียร์แล้วเริ่มมาโอ้ยืนแบบนี้ก็ไม่ต้อง วิเคราะห์นานเลยครับสะบัดนิดเดียวพอครับ โอ้ปอไปแต่ตัวนี้ โดนนะครับ1-1ครับดีมานี่ครับแหมขอมาขอบคุณหน่อยครับ ที่รักเอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นครับอ่ะครับ1-1ครับโอ้สนุกครับคู่นี้เสมอกันแล้วครับเพิ่งได้ประตูขึ้นนำไม่นานสำหรับนีมจากสุดสวยของซาดาทิอูครับเจอชูโปมาติงมาตีเสมอได้ครับเกมน่าจะสนุกครับเหลือ15นาทีเศษแล้ว มีขึ้นมาต่อซาดาให้มา อาราคุสเจอดิมาเรีย เจอกันแล้วก็เสียทุ่มไปครับปารีสแซงต์แชร์กแมง ฝั่งของนีมส์เปลี่ยนครับ ส่งทางด้านลาซิสอาริอุยส์ครับลงมาแทน หมายเลข7นะครับเมื่อสักครู่เปลี่ยนมาแล้วครับ เสริมแนวรุกเข้ามาครับลาซิสอาริอุย แทนทางด้านบัปติสกิโมนะครับ บัปติสกิโยมครับยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห ไม่ก็ตรงตัวแต่ว่าต้องปัดออกมาก่อนนะครับอาฟงเรล่าเมื่อสักครู่นี้เป็นเปลี่ยนกองหน้าครับบัปติสกิโยมนะครับ เปลี่ยนกับทางด้าน ลาชิสอาริอุยนะครับ ประตูทั้งสองฝั่งเลยทั้ง แบร์นาโดนี่กับอาฟงเรล่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ จังหวะที่พลาดถือว่าจนปัญญาทั้งคู่ครับแต่ยังเสมอกันอยู่สนุกมากครับ เกมจะออกหน้าไหนเปิดมา ตัดสินใจชกออกมาก่อนครับแล้วเก็บตกแถว2ทีอูอีกแล้ว ซาดาทีอูซ้ายอีกไหมแล้วก็ย้อนมาติดดิโก้ซินวาครับคิมเบ้นวดคืน เชเลอร์ไปเล่นหน้ากรอบประตูเองอันตรายเลยครับปาเดเดส ให้มาดาร์กเซอร์ช่องนี้ชูปูบดิงครับเอ็มบัปเป้ย้อนขึ้นมาปาเดเดสออกซ้ายครับดิมาเรีย ชิงกับเอ็มบัปเป้ดิมาเรียเอาขึ้นมาที่ปาเดเดสครับเข้ากลางราบิโอน เข้าสู่ช่วง7นาทีสุดท้ายครับปารีสครองบอลอยู่ไหลมาโอกาสนี้ของดาร์กเซอร์ขวางมาขวาดาร์กเซอร์หาช่องเปิดติดลองเดย์อยู่ครับ ยังได้อยู่แล้วหยอดเข้ามาตรงกลางชกออกมาไม่มีใครซ้อนสองไม่ได้มาต่อครับบวงก้าสวนกับ อาริอุสครับให้กับซาวินีเอามีเสียตำแหน่งครับกระชากมาเองครับโอ้โหซาวินีเย่ เตซี่ให้มาคิมเพมเบ้รู้ทันนะครับจังหวะสวนคืนของปารีสบ้างเอ็มบัปเป้วันนี้แปะย้อนกลับมาทางขวามีขยับช่องวันนี้เปิดโอ้โหสปีดมาหลุดเลี้ยวครับดียาบี้โอกาสดีด้วยขวายิงเรียดมาโอ้โห ไม่ได้ครับน่าเสียดายมากโอ้โห เหลือเชื่อครับเมื่อสักครู่ไม่ได้ครับผมโอ้โหมูซาดิยาบี้เติมขึ้นมาได้ยิงครับโอกาสน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้ว เขามีเปลี่ยนเวลาตามแท็กติกครับฝั่งของนีมส์โอ้โหรู้สึกมีฉลับด้วยนะครับเตะมุมเปิดมาเสาสองขึ้นโค้งเรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงช่วงทดเวลาบาดเจ็บจาก โอ้ชุบปมาติงอีกแล้วครับเป็นฮีโร่ครับเกมนี้ครับ โอ้สุดยอดจอมโขกเหลือเกินครับใน แมตช์นี้ครับโอ้โหดูครับ โอกาสหลุดมาของ มูซาดิยาบี้เหมือนจะไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้ลูกเตะมุมนะครับเราไม่ได้ดูภาพช้าว่าทำไมถึงช็อตนั้นเป็นช็อตเตะมุมครับน่าจะไปฉลับแนวรับแล้วก็โอ้โหดูโชโบติงครับ แม่มงดีเหลือเกินครับ โดนนำไปก่อนครับเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงตีเสมอได้แล้วก็ตอนนี้มาได้ประตูช่วง ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังครับแล้วก็น่าจะครบโอ้โหดูครับ ภาพสวยเหลือเกินวันนี้แอดมินก็ใส่เสื้อปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ รู้สึกว่าใส่เสื้อทีมไหนทีมนั้นจะชนะหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาเสื้อทีมอื่นมาใส่บ้างครับทีมที่เราเชียร์นะครับ <laughs> โอเคครับ2ประตูของชูโปรติงครับสำคัญมากในแมตช์นี้ครับ โอ้ทำคลิปของลีกเอิงฝรั่งเศสก็สนุกไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับอะไรผิดพลาดแอดมินก็ขออภัยล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับสดาแต่ว่าเวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ชัวร์ๆดีก็สิมาแล้วก็นกหวีดดังแล้วครับจบเกมครับโอ้โหชาวบ้านชนะไปแบบผืดจัดแต่ว่าต้องชมความยอดเยี่ยมครับในความพยายามสู้เต็มที่ทั้งนีมส์ก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นอีกเกมที่ภาค ที่เราได้พากย์แล้วก็สนุกเลยนะครับแต่ว่าเป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งเกมครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมง VS นีมครับจบเกมก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันแล้วก็ต้องชื่นชมคนนี้ครับ โอกาส3ครั้งครับจากชูโปรดิงกลายเป็น2ประตูสำคัญกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในแมตช์นี้ครับสำหรับเกมนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผิดพลาดอย่างไรขออภัยแฟนๆทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็นีมส์นะครับไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าแมตช์นี้ลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมรู้สึกจำลองแมตช์การแข่งขันแมนยูกับลิเวอร์พูลแล้วเซียเรียสก็มาดูฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเสมอมาครับผมสวัสดีครับ